พี่น้องผ่านไปแล้วเด้อไลฟ์สดสตรีมมิ่ง Ep1 โตเกียวมิวสิค นำโดยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ยิ่งใหญ่อลังการ โอ้ย คนเข้าไปให้กำลังใจหลายหลาย กลุ่มปิดเข้าไป 20,000 คนพี่น้องเอ๋ย บัตรละ 139 บาท คูณไป 20,000 คน เป็นจำนวนเงิน อุ้ย 2 ล้านกว่าพี่น้อง ไม่ค่อยอ่อนซ้อนคนมาฮักลาวหลายคักแท้ ผู้ใหญ่บ้านขึ้นฮ้านผลงานเพลงกำลังมาแรง เพลงอีหยัง เอาซุมเจ้าว่าเพลงหยัง
ตัวแฟนมาจังใด จึงลอยมาได้ทุกวัน ในยามเรานั่งข้างกันนอน บอกคนทางบ้านจังใด เอางานมางาน หรือเราก็บังใจ
ตั๋วแฟนมาจังใด ถึงได้ลอยมาทุกวัน ในยามที่นั่งใกล้กัน บอกทั้งบ้านจังใด เส หมาตัวใดมาเยี่ยวใส่สังกะสีอยู่นี่ เสียงข่อยมาปานหมาเยี่ยวใส่สังกะสี แต่ว่าเสียงผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ โอ้ย รูปหล่อ เสียงดี หล่อ หล่อ พี่น้องเอ๋ย จะไปเบิ่งในไลฟ์สดสตรีมมิ่ง เขาเจ้ากันปอบออกมาให้เบิ่งเนาะ ดูดให้เบิ่ง มาให้เบิ่งคลิปผู้นั้นคลิปผู้นี้ น้องลีโอ เต้าลีโอ รูปหล่อเสียงดี เสียงหวานนี่ก็ได้ แล้วก็น้องเพ็งพิรดา ห้อยใจบั้งไฟแสน มาคือกัน พวงมาลัยว่าซั่นแดงจึ่งขึ่ง น้องลีโอก็แดงจึ่งขึ่ง พวงบักใหญ่ ผู้สิ้นจังบัดนี้เป็นแม่งานใหญ่ในการติดต่อนั่นติดต่อนี่ เป็นผู้จัดการก็ว่าแม่นพี่น้องเอ๋ย พวงมาลัยก็ อุ้ย เล่าโซ่ให้เบิ่ง หมื่นปลายคือกันนี่ก็ได้ น้องซีเกมก็บ่น้อยหน้าน้อยตา บ้านฮักซีเกม เสียงดีเต้าปะทู <laughs> พบรักที่แม่กลอง สิอยู่นำนั่นพ่อบิ๊กนี่ล่ะ น้องซีเกมก็ได้ ผู้สิ้นจังก็อยู่ สิอยู่นำพ่อบิ๊กจนไล่ออกพุ้นละ ประมาณนั้น แล้วก็ผู้ใดอีกอะ อันน้องคอปเตอร์เนาะ คอปเตอร์นี่ก็ โอ้ย กำลังมาแรง อายุ 13 ปี พี่น้องนี่ก็ได้ ลำสังวาส สังวาสเก่าๆ แหม ลำพื้นลาวก็ลำได้ ลำเพลินลาวก็ลำได้ ลำสังวาสอีพ่อวีรพงษ์ วงศ์ศิลป์ลาวก็ลำได้ พี่น้อง น้องคอปเตอร์ แล้วก็ อุ้ย หลายผู้หลายคน ทีมงานน้องนางหางเครื่อง โอ้ย ว่าแม่นวิทยาลัยนาฏศิลป์มา ยิ่งใหญ่อลังการ EP1 สุดยอด และนักร้องมาใหม่ พี่น้อง เปิดตัวนักร้องใหม่ของค่ายโตเกียวมิวสิค หล่อหล่อ เสียงดีดี ซุมแม่ยกเห็นละกรี๊ดสนั่นปั่นพื้น ก้องวายุ ก้องวายุ เข้าไปเบิ่งเด้อ อุ้ย หล่อขาวอ่อนหล่อน ลูกทางดังคม พออยากปั้นเข้าบ่ายพุ้นละ อีพ่อเอ๋ย หล่อคักหล่อแน่ <laughs> หล่อแบบบ่ปรึกษานายกรัฐมนตรี แล้วก็ อุ้ย หลายผู้หลายคน ข้อยไล่บ่ครบ ข้อยไล่บ่ครบก็ขออนุญาตบาดคำ แต่ว่าจะพบกันเร็วๆ นี้ EP 2 วันที่ 9 มีนานะ 9 มีนา EP 2 EP แรก 20,000 คน 20,000 คนคูณ 139 บาท ป๊าด คนหยังมาหาเงินเก่งแท้วะ คนหยังมาคนอันเสน่ห์แฮงแท้วะ คนฮักคนหอมหลายเนาะ เอฟซีลาวหลาย เพจ ผู้ติดตามเพจลาว บ่แม่นเพจเดียวเด้ เพจละ 2 ล้าน เพจละล้าน โอ้ย หลายเพจนำกันพี่น้อง EP 2 อย่าพลาดเด้อ คันผู้ใดพลาดแล้วอย่าพลาดเด้อ เพลงที่เพิ่นนำเสนอเนาะ เพลงผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ในตั๋วแฟนว่าจั่งใดเนาะ แล้วก็เพลงอีหยังอีกอะ หลายเพลงอยู่เด้ล่ะ น้องพิมพิรดาก็ฮ้อยใจบั้งไฟแสน ผู้สิ้นจังก็มักสาวรุ่นใหญ่ น้องเต้าปะทู น้องซีแกมก็พบรักแม่กลอง โอ้ย อลังการพี่น้อง อ่อนซ้อนมาลัยเขาเจ้าเนาะ ขนาดกลุ่มปิดก็ยังมีมาลัยจากต่างประเทศ มีมาลัยอันนั้น มีมาลัยนี่ ฮ้องบักใหญ่ รูปหัวใจแดงจึ่งขึ่ง อ่อนซ้อนให้ โอ้ย ข้อยอยากไปเป็นหมอลำนี่ รุ่นนี้สิมีมาลัยให้นำเพิ่นบ่เหรอ <laughs> สิมีบ่บุมาลัยเนาะ <laughs> พวงมาลัยย้านบ่มีดอก ย้านมีแต่พวงหรีดละหลายกว่า <laughs> คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ละ เฮามาเว้าเรื่องอัน EP 1 เพิ่นยิ่งใหญ่อลังการ ไลฟ์สดสตรีมมิ่ง พี่น้องติดตาม EP 2 ตอนต่อไป ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บ่แม่นธรรมดานะ รอชม EP 2 สำหรับคลิปนี้ไว้นี่ละ ส่ำนี้ละ สวัสดีครับ สวัสดีครับ